โอเคผมเจอกับคุณเจอได้หมดนะ เดทกับพันหกนะ เฮ้ย Let's see อือฮึ เราโจมตีตัวนี้นะ อือฮึ อือฮึ เราได้เบี้ยคู่นะ แต่ก็ยังไม่ง่ายนะครับ มันเป็นลักษณะแบบ pressure นะถ้าอย่างนี้ อืม Let's see นะครับว่า จะเป็นยังไงต่อนะครับโอเคโอ้เขาจะถอยเอ่อเขาพลาดนะ เขาเดินเร็วนะคนนี้เดินเร็วกว่าผมอีก เดินเน้นความเร็วอะ โอเคเรือขาดนะยังกินไม่ได้ แต่ถ้าผมกินเรือก็ได้ขึ้นมา Here the knight. Let's see ก็ยังไม่มีมูฟที่ เป็นทีเด็ดนะครับ เม็ดไปก่อนแล้วกัน ก็เป็นอย่างนั้นแหละ ยังไม่มีอ่ะ What เขาให้กินเลยเหรอ โอเคเราต้องกันตรงนี้นะ โอเมนเราจะขาด โอเคบล็อกไว้นะครับ บล็อกเลย โอเค ก็ดู ดูดีนะดูโอเคมากเลยนะครับ What ทิมเหรอ โอเค น่าจะชนะได้ไม่ยากนะครับ เพราะตรงนี้เขาติดอยู่ อืม ทำไงดีบล็อกแล้วกัน น่าจะต้องบล็อกอ่ะเขาพยายามไปต่อเวลาผมนะ อาจจะดีหรือไม่ดีก็ได้ พยายามเดินเร็วครับ ไหนนะครับเทมาเขาจะจำมานี่นะ มาบังไว้ จับเบี้ยด้วย มาตัวนี้ขึ้นไม่ได้นะเบี้ยขาด โคนนะ เราก็ค่อยๆพัฒนาตัวหมากเราไปเรื่อยๆนะ improve นะ improve position ไปเรื่อยๆ What it does can I can I go here here take take medcom ได้หมดนะครับเนี่ย อันนี้น่าจะ collapse เรียบร้อยนะครับ โอเค เราก็ยิ่งดีเข้าไปใหญ่นะครับอย่างนี้เพราะว่าแทนที่จะเสียเม็ดเราเสียแค่เบี้ยนะครับ อืม โอเคโอ้ โอเค หมากคู่ต่อสู้คือติดมากนะแต่เห็นได้ว่าสุดท้ายแล้วเขาต้อง give up ใช่ไหมไม่งั้นมันจะ อือฮึ ตรงนี้ผมคิดว่ามัน game over แล้วล่ะ
You. You.
แล้วมันเป็น combo attack เลยนะครับ คือเรียกว่าทำอะไรไม่ได้เลยนะ
You.
อันนี้มันจะเป็น combo จนลุกจนเลยนะครับ
You. Yes, John.
โอเค ก็ถือว่า warm เครื่องนะ กับคุณเจอได้หมดนะครับ
น้ำส้มมาลีมีดีที่ เฮสเพริดีน น้ำส้มมีดี น้ำส้มมาลี
อือฮึโอเค มาดูเกมต่อไปกันดีกว่า เจอคุณเจอได้หมดอีกแล้วนะ หรือว่าตอนนี้ยังไม่ค่อยมีคนเล่นหรอ ในเรตติ้งประมาณพันห้าพันหกถึงได้เจอคนเดิมนะครับ เขาเปิดอะไรอ่ะ ไม่ทราบเหมือนกันนะ วิธีคิดก็คือเราเดินคู่กลางไปนะครับ ง่ายๆนะครับ เออเราไม่รู้เหมือนกันว่าว่าจิดาเอาม้าอุปการนะครับ ถามว่าเราแคร์ไหม ต้องตอบได้คำเดียวว่าไม่แคร์นะครับ เพราะว่า you can block it if if you want นะครับ but ไม่ไม่จำเป็นนะครับ ก็แทงมาแหละผมคิดว่า that is a point นะครับ เราสามารถที่ยันได้นะ แต่เราไม่จำเป็น ยันก็ยันก็ดีข้อดีตรงที่โคนตัวนี้ก็จะติดนะครับแต่ว่าผมคิดว่าผมไม่แคร์ ผมปล่อยให้เขาอยากทำอะไรก็ทำไปเลยนะครับ ผมคิดว่าคือไอเดียของเขาผมไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ ผมว่า oh my gosh how about this one this one this one maybe he เขาต้องการที่จะ block everything นะ ผมคิดว่าอย่างนั้นแหละ แต่ว่าตัวนี้คือแบบ โอ้โห คือ คือผมได้ space ขั้นสุดยอดอะต้องใช้คำว่าขั้นสุดยอดนะครับ มันมันเยอะจริงๆนะ เพราะว่า space ปกติมันก็จะยังไม่เยอะนะแต่นี่มันโอ้โหมันมันเยอะมากอะมันเยอะระดับที่ แต่ว่ามันอาจจะยังไม่ชนะง่ายนะ เพราะว่าคือคู่ต่อสู้เขาก็ยังบล็อกอยู่นะ ถ้าถ้าเราเดินได้ไม่คมจริงมันอาจจะยังไม่ชนะนะครับ maybe นะอือหือ Share anything about
อืม
ผมชอบตัวนี้นะ เพราะว่า อืมเออนี่มันอุดนะ เราเดินได้ทุกเมื่อที่อยากเดินอะตัวเนี้ยตัวริม What that What is that เฮ้ย คือ ว่ากันตรงๆคืออะไรเนี่ย กินหมากินเรือบล็อก โอเคเขาเขาต้องการที่จะเล่นริมๆนะ แล้วแล้วถ้ากินกินแล้วโคนกินนะ โอเคอันนี้คือผมแบบเหนือความคาดหมายแบบขั้นสุดยอดนะ ต้องยอมรับนะว่าเขาทำให้เราเซอร์ไพรส์นะครับ What is this เอ่อ เชื่อคุณเชื่อมันไหมว่ามันดีแบบเนี้ย ผม ผมไม่เชื่อนะ ไม่สามารถเชื่อได้ ทิมไหม ทิมหรือกิน น่าสนใจนะคือถ้ามันตันหมดมันอาจจะเสมอไง ผมอยากจะลองไอเดียประหลาดๆอ่ะ นี่ให้เขาไปโคนก้าวร้าวไปเลย เพราะว่ามันหาดี ขึ้นโคนนี่ไง What about เราเม็ดไม่แยง โอ้ โอ้ โอ้เมื่อกี้ผมอาจจะผิดพลาดนะผมควรจะโคนต่อแน่เลย but okay fine เดี๋ยวก็ได้จิ้มนะโคนตัวเนี้ย นี่คือคือเขาเดินเร็วไงนี่คือข้อเสียของการเดินเร็วอย่างเดียวนะ โอ เคเดี๋ยวมาบล็อกตัวนี้ได้ แน่นละ อืม อันไหน เอ่ม <laughs> ผมว่ามันต้องตลกดีอ่ะตัวเนี้ยบัส โอเคไปยืนแท่น <coughs> จึ๊กจึ๊กจึ๊กผมว่ามันสุดยอดมากเลยที่ม้าของเรากำลังจะได้ไปยืนแท่นที่ดีที่สุดนะ โอเคเราเอาโคนมาบล็อกก่อนทีนึงเพราะว่าโคนเรามันทำอะไรไม่ได้นะครับ นะโอเค โอเคอยู่ขึ้นมาเพื่อให้โดนลุก วาย อ่าฮะ and what do you do? โอเค เขาไม่มีมุกจะเดินนะ ทุกจนนะครับ
เยจัน
โอ้ ก็ชนะไปได้นะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กดติดตามให้เพจคุยหมากรุกกับเซียนบอลทางเพจ Facebook แล้วก็ GMwarot ทาง YouTube นะ ส่วนท่านใดที่สนใจหนังสือหรือคอร์สเรียนเราก็สามารถมา ทางมาที่เพจคุยหมากรุกกับเซียนบอลก็ได้ หรือหมากรุกไทยคารวะผู้ใฝ่ก็รู้ก็ได้นะครับ หนังสือของเราตอนนี้ก็มีม้าขวาตีม้าเทียมผู้กลางเล่มเล่มหนึ่งกับเล่มสองนะ แล้วก็เดี๋ยวเร็วๆนี้เราจะมีหนังสือพื้นฐานออกมาซึ่งดีมากนะ เพราะว่าเรากำลังแบบ ปิดแบบข้อที่มันไม่เคยมีมาก่อนในหมากรุกแบบตำราหมากรุกเกี่ยวกับพื้นฐานทำให้แบบว่าพัฒนายากนะเราก็พยายามจะใส่เข้าไปมันเต็มที่ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่าแต่ก็ทำดีที่สุดแล้วนะ โอเคครับ สวัสดีครับ